นอนเล่นกับน้ำว้าจ้า อากาศชัยภูมิขึ้นมาหนาวอีกแล้ว น้องน้ำว้าเจ็บตาบ่ทันเซา พ่อไปตลาดซื้อยามาป้ายให้อยู่ ตาเจ็บ <coughs> เจ็บตาไม่ค่อยสบาย <coughs> เปลี่ยนอากาศ อากาศเปลี่ยน คนกับพอคน ควายกับพอควาย อากาศเปลี่ยนแปลง อากาศเปลี่ยนบ่อยมาก น้องน้ำว้าเจ็บตายังไม่หาย ยังเหงา หนาวก็ผ้ามานอนให้ห่มจุง ก้านกล้วยก็เจ็บตา มีน้ำตาคือกัน ขณะนี้เห็นเป็นอยู่ก้านกล้วย แก้วก้าว กับน้องน้ำว้า ตัวแม่หมอนทองนี่เป็นผู้นำพามา นำลูกพามา ไปทำท้องมา กลับมาขี้ตาเต็มสองข้างแล้วก็เจ็บตา มาอยู่บ่กี่มื้อก็มาติด น้องน้ำว้าก็ติดนำ น้องน้ำว้าดื้อไปเฟียเด้ ก้านกล้วยก็ไปเฟียเด้ เลยติด ง่วงนอน อากาศหนาว นอนเล่นกับลูก นี่โตนเขา โตนเขาบ่สบาย เขาเหงา ก็มานอนนำเขา นอนเล่นกัน พ่อเขาไปตลาดไปหาซื้อยา ไปหาซื้อยานำร้านขายยาปศุสัตว์ เบิ่งยาป้ายตา ไปเกี่ยวหญ้ามาให้ลูกๆ นำ แม่ก็นอนเป็นหมู่น้ำว้า เขาบ่มีแฮง บ่ค่อยสบาย เฮาก็ดูแลเขาใกล้ชิด เฮาก็เฝ้าเบิ่งอาการใกล้ชิด ก็บ่เป็นหยังหลายดอก ตามเบิ่งก็ออกไปกินหญ้าก็หากินอยู่ แต่หากบ่ห้าว เป็นเหงาๆ เจ็บตาเพิ่นล่ะ เหงา หลายจะแกงหางมาทางนี้เด้อ ห้ามใจอ่ะ อากาศหนาวเย็น หิวนอนด้วยกัน อากาศเย็น นอนใส่หมอนเลย นอนใส่หมอน นอนห่มผ้า ว่าเอ้ย หนาวก็นอนห่มผ้า ผ้าผืนนี้มันเป็นผ้าสำหรับให้น้ำว้าแล้ว เจียกฝุ่นเจียกดิน ยกให้น้ำว้าแล้ว <laughs> ผ้าน้ำว้า ผ้าผืนใหญ่ เวลาหนาวก็เอามาห่มให้ เวลาร้อนก็เก็บไว้ หมอนนี่ก็หมอนน้ำว้า นั่งเล่นไปเล่นมาก็ง่วงอยากนอน เมื่อยอยากนอน สงสารน้ำว้า บ่ไข้สดชื่นคือเก่า ใกล้จะได้เวลาไลฟ์สด จะพาน้องน้ำว้าไลฟ์สดมื้อละชั่วโมง จากเที่ยงถึงบ่ายโมง มื้อนี้ก็ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงกว่า จักหน่อยก็ได้เวลาแล้ว โพสต์น้องน้ำว้าแล้ว โพสต์นั่นโพสต์นี่แล้วก็กลายเป็นเวลาไลฟ์สด นอนกรนสอดๆ พอดีแหละ เฮ็ดคลิปยาวไว้ให้เบิ่งจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณค่ะ